โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับผมมา ทำคลิปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมนะครับ ก็ อันนี้ผมซีเรียสผมจริงจังนะครับ ผมไม่ได้เหมือนพี่ต้อนะที่แบบเล่นๆหลอกๆนะ ผมจริงจังนะครับ ก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อครับ อันนี้ผมจริงจังนะครับผม ก็ผมนั้นนะครับ จะทำการปิดช่องนี้แล้วนะครับ ผมกนิชพัฒน์นะครับผม ก็ผู้ติดตามมาถึงเป้าที่ผมได้คาดคิดเอาไว้แล้วนะครับ ผมเกินเป้าด้วยนะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามเนี่ย นะครับผมก็ ขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ติดตามผมมานะครับผมไม่ว่าจะเป็น stream หรือเป็นคลิปอะไรต่างๆนะครับผมที่ ติดตามรับชมช่องผมมาตลอดนะครับผมผมขอขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ผมเนี่ยมีสาเหตุในการปิดช่องด้วยนะครับผมก็คือผมนั้น ตอนที่ผมเรียนอยู่ป หก แล้วนะครับผมผมกำลังจะเข้าม หนึ่ง นะครับผมซึ่งผมต้องเรียนหนักขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิด ผมเอาเวลามาทำช่องเนี่ย ทำให้ผมไม่มีเวลาแบบติวสอบนะครับผมผมอาจจะเข้าไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วจริงๆนะครับผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ เกมหรือว่า Far Cry หก ผมก็ทำมาหมดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าขอพักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอ ถ้าเกิดผมสอบเข้าแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมสอบเข้ามหนึ่งผ่านแล้วเนี่ย ผมอาจจะแบบมาทำคลิป ทีหลังแต่ว่า ก็ไม่รู้นะครับผมเริ่มหมด passion ในการทำคลิปแล้วอะนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมก็ ไปแล้วครับ คลิปนี้คลิปสุดท้ายครับผม สวัสดีครับ